Don't try to stop me now. Don't try to stop me now.
นำมาใช้งาน
โอเคส่วนวันนี้มาอยู่กับไฟ่แฟ๊ด Channel นะ วันนี้ของมาแล้วที่บอกกันแต่ยังไม่ได้มาหนึ่งชิ้นนะ
แกนั่งอยู่สักพักก็ลืมตาขึ้น แล้วก็หยิบพลั่วขุดเอาหัวแก่ของต้นว่านออกมา
เราได้ทำการ รับของมาแล้วก็
ระหว่างที่ขุด
แกะเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันข้างในมันคืออะไร
แกก็นึกถึงเรื่องเก่าๆขึ้นมา พ่อของปู่เขียวเคยบอกปู่เขียวไว้ว่า
นี่ไงทุกคน
ว่านโพงกินคนต้นนี้ เป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ
มันคือกระจกปลายแฮนด์นะทุกคน เราจะทำการแกะ
แต่เป็นอันขาด
ก่อนนะไม่มีที่ตั้งนะทุกคนแล้วผมแกะออกมาให้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะเป็นไง
เช่นวัว ควาย เพราะจะทำเขียว
โอเค
ไม่แนะนำให้ใช้ถ้าไม่จำเป็น
เนี่ยครับ
เพราะยิ่งมันกินคนมากเท่าไหร่ มันยิ่งดุร้ายมากขึ้นเท่านั้น และถ้ามันเคยได้ริมรสคน มันจะไม่ยอมกินเลือดของสัตว์ตัวเล็กๆอื่นๆอีกแล้ว และถ้าเจ้าของมันไม่หาให้มันกิน หรือหามาให้มันไม่ได้
ใหญ่ดีทุกคน ก็ใหญ่อยู่นะ
มันจะหันมากินตัวเจ้าของเอง
จะต้องลองใส่ตอนขับมันจะกินตาหรือเปล่า มันจะหลอกตาหรือเปล่า
เมื่อปู่เขียวขุดหัวว่านแก่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอ
ก็เดินทางไปยังบ้านของลุงปา
ปลอกแฮนด์ มาส่ง
แกจัดการร่ายคาถากำบังกาย
เดี๋ยวลองใส่กัน
แอบเข้าไปบ้านของลุงปา
อยู่อย่างเงี้ยทุกคน
เพื่อไปฝังหัวว่านแก่ที่เพิ่งขุดมา
เฟี้ยวอะทุกคน
บริเวณแถวๆชายคาบ้าน แล้ว
ครับตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่นะ ลอกสติกเกอร์ออกหมดแล้วนะ เหมือนสติกเกอร์จะมาส่งวันนี้แหละ โอ้ตัวนี้เป็นรอยแตกหน่อยนะ ทำไปแล้วมันติดแน่นเลยแต่มีแค่รอย ว่าจะเอาอะไรมาติดเพิ่มนะติดสติกเกอร์สติกเกอร์กันรอยไปก็มองไม่เห็นละ ไม่ทำสีนะทุกคน อันนี้ จะเป็นสีเดิมมันแต่ว่าทำแค่ชิ้นนี้สีดำกับชิ้นนี้สีดำนะ ให้ดูว่ามันเปลี่ยนไปหน่อย แล้วก็ล้อสีดำ คือของมาแล้วทุกคน นี่ก็เป็นกระจกนะ ที่รีวิวไปตัวเนี้ยที่รอมาตั้งนานของแท้ทุกคน หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าของแท้เป็นงี้ป่ะช่างมันทุกคนไม่ใช่ได้เหมือนกัน เราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะทุกคนเนี่ย ถอดอย่างง่ายเนี่ยนะครับผมทุกคนเราจะมาถอดกันเลยโอ้โหนานหน่อยวันนี้กลับมาชุดเดิมอีกแล้วมั้งเนี่ยเรามาลองใส่ให้ดูเลยทุกคน เรามาดูวิธีการถอดใส่กัน ไม่มีคนช่วยนะทุกคนเราก็ทำเอง
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up.
ก็เป็น กระจกกระทรงมันจะประมาณนี้นะ ทุกคน เดียว
Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement.
There's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. So mad I can taste it.
เนี่ยคุณขับไปอยู่ตรงนั้นโอ้โหไม่มีกระจกมันก็เฟี้ยวแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองมาถ่ายดูตอนที่แบบว่าใส่ปลอกแฮนด์เสร็จแล้วทุกคนแบบว่ายังไม่มีกระจก
I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
เนื่องจากเราไม่มีคนถ่ายให้เราต้องถ่ายเองทุกคน นี่เราไป
I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. So mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that.
ตรงนี้มันอาจจะขับนะคือว่า
I'll bleed on your face to make you go take it back.
ข้างแปลกๆนะ ผมเลยต้องอัด
I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
ไม่แน่นเลย
And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
โอ้โห โอ้อะไรทิ่มเข้าไปเนี่ยโอ้ย เศษเหล็กโขทุกคน อยู่ในเนื้อเลยโอ้เจ็บ เจ็บเลย
อ่า
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เออหาอะไรมารัด เอาหนังยางมา มา
ตับดิ ผมเคยบ่งอีกแต่นี้หนูบ่งก็กิน เอาเป็นยาตาไหล เป็นลม
มามามานู่น
เอาลงลงลง
เฮ้ยลูกผู้ชายอ่ะ
นี่ไม่ใช่
ใจหัวใจ
ไม่ใช่มันมัน อ้ายเจ็บเจ็บอ่าอ่า
หมอพันนี่
เจ็บ
อ่ะถือ
ไม่ทันใจอะที่มันมาอ๋อ อ๋อ เบรกไว้ไม่รู้อ่ะ โหโคตรเจ็บเลย เออออกละ
อืม
ออกแล้วนะ
มา
ติดอยู่นะติดอยู่อันนั้นนะ
อืม
โห
ต้องเก็บไว้ไปเอานั่นเอาเอาไอ้นั่นทาไปไอ้ที่ล้างแผล
ทุกคนออกแล้ว
ได้นะ
โอ้ยเป็นลม เมื่อกี้น้ำมืดเลยทุกคน
โอ้ยแค่นี้ เจ๊เอ้ย
โอ้ยเป็นลม
แล้วจะไปทำอะไรกินเนี่ย
ตัน
ลมผ่านมือย่า
อะไร โอ้มันหัว
เฮ้ย
น้องเคยออกเองเราไม่เห็นเจ็บตรงนี้เลย
อุ้ยนับภาษาก็ยาบีบไงไม่งั้นมันไอ้นี่มันดูดไง
ดูอะไร
เหล็ก
โอ้ยเมื่อกี้ตำคนลึกทุกคนย่าออกให้จะเป็นลม กูเลือดโอ้โห เรามาดูตอนใส่ตอนทุกคน
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'm a
เดี๋ยวผมอนุญาตออกไปทดลองรถดูก่อนทุกคน
Come at me and you won't get any older, dude.
โอเคครับ หลังจากที่ผมเอารถออกไปลองมาใช้แล้วนะ การมองใช่ไหมมันจะมองมุมข้างได้ง่ายมากเลยจะมองรถข้างได้ง่าย แต่คือมันจะลด มุมมองจากกระจกที่ว่ากลมๆใหญ่ๆนะ มันก็มันรู้สึกเหมือนจะขนาดใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าคือมันจะเป็นแบบ ทรงมันจะเป็นทรงเล็กไงทุกคน มันเลยทำให้แบบ ทัศนวิสัยตอนตอนการมองมันมันมองยาวขึ้นได้ง่าย แต่ว่าสมมติว่าเข้ามาใกล้เราต้องหันมองหน่อยก็เหมือนแบบว่าเราหันมองทุก เราหันมองทุกครั้งอยู่แล้วไงแต่ผมว่ามันดีไหมมันดีนะแต่สำหรับบางคนที่ไม่เคยใช้แล้วไม่ชินนะ ผมว่าไม่แนะนำนะเรื่องนี้ผมว่ามันดีไหมก็คือรถไม่ได้เอาขับไปที่ไหนมาไหนไกลคนที่บ้านก็ใช้ได้อะไรได้ ก็ เกือบเป็นลมอ่ะ <laughs> ย่าบ่ง <laughs> ไอ้เหล็กนั้นออกให้ทุกคนโหลึกมากทุกคน เนี่ยแหละไม่มีหญ้านะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปอินเสิร์ตให้ดูนะ ว่าเป็นยังไง รถของ เอ่อ บ้านไฟ่แฟ๊ด Channel นะทุกคน ก็สวยแล้วแต่ว่าผมว่าต้องหาที่อุดกระจกมาอีกอันหนึ่งเพราะว่า กันพวกเศษตะกงตะกอนเศษนู่นเศษนี่เศษฟงฝุ่นเข้าไปอยู่ข้างในนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอินเสิร์ตกันว่าเป็นยังไง
Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
ก็นั่นแหละครับทุกคนที่เราให้ทุกคนดูไปนะ ก็สภาพประมาณนี้นะผมว่าดูดีอยู่นะ ตอนแรกสมมติว่าไม่ใส่แล้วไม่รู้ว่าผมจะลองมาใส่คันนี้ดูนะ เพราะคันนี้ก็ไม่มีกระจกถ้าสมมติมีผมว่าก็จะดีนะรถมีกระจกอะใช้งาน มันจะได้แบบว่าโอ้โห โอ้ยนิ้วผมชามาเลยนั่นแหละทุกคนอย่างที่บอกไปนะ ก็ เราอยากแต่งแต่เราแบบกลัวความไม่ปลอดภัยอยากมีกระจกไว้ก็ไอ้นี่ผมก็แนะนำนะ มันจะมีหลายทรงนะมันจะมีทรงกลมอีกแต่ผมเอาทรงนี้มาก็จะมองยากๆหน่อยนะผมไม่รู้ว่าคนในบ้านมันจะใช้ก็มีแค่ผม น้องแล้วก็มีพ่อนะที่ใช้พ่อผมว่าพ่อผมคงไม่เท่าไหร่หรอกเขาคงแบบว่ามองได้หรอกแต่ผมว่ามันโอเคนะแต่ผมว่าจากส่วนตัวนะฝั่งซ้ายนะฝั่งที่แบบใช้มองถนนทั่วไปเอ้ยมองทางทั่วไปคือแบบมองเลนสวนกับมองรถด้านหลังผมว่าโอเคนะทุกคนมันชัดแจ๋วเลยชัดชัดมากๆตอนขับต่อให้รถสั่นมันก็ชัดนะแต่ฝั่งซ้ายจะเป็นเหมือนมันจะแบบเป็นคลื่นหน่อยนึงเหมือนมันหลอกตาทุกคนแต่ว่า กระจกอะแบบเนี้ยอันนี้ผมซื้อมาของยี่ห้ออะไรเนี่ยจะไม่ผิดแต่ว่าเนี่ยก็คือจะดีอยู่นะทุกคนมันมียี่ห้ออยู่เดี๋ยวผม ให้ดูนะว่าเป็นยังไงก็คือมัน บางคนมาซื้อมามันไม่มียี่ห้อเลยทุกคนมันเป็นแบบงานจีนทั่วไปอะคือแบบว่ามันหลอกตามากทุกคนสองฝั่งอะคือแบบ การหลอกตานี่มันก็ ว่าด้วยได้หลายแบบนะคือแบบว่าเราอาจจะมอง มองว่ารถเขาอะอยู่ไกลแต่ที่ไหนมันไม่อยู่ใกล้แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าเราอาจจะมองว่ารถเขาอยู่ใกล้แต่จริงๆมันอยู่ไกลอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นทุกคนแต่ว่า จากของผมนะที่ผมดูลองจอดวัดอะไรเป็นเกือบชั่วโมงได้นะลองวัดทงวัดทางขับออกไปถนนนอกแล้วแบบว่ารถไม่มีลองไปจอดแล้วลองวัดแบบว่าปรับอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะผมมองจากระยะรถก่อนจะมาถึงผมอะมันก็โอเคนะมันตรงตรงกับที่ว่า มันขับมาเลยนะทุกคนก็โอเคก็คือแบบมาเสร็จผ่านสู้ไปเงี้ยเออยังพอได้แต่ว่าข้อเสียคือ ข้ออะไรอะ มุมมองกว้างมันจะแคบลงนะแต่นี่คือมันมองแบบมันมองมันมองได้ยาวทุกคนสมมติว่าแล้วแต่เราปรับอีกนะนั่นแหละก็ ผมก็ชอบนะทุกคนสำหรับใครที่ว่าเออลืมบอก ฝั่งซ้ายเอ้ย เออไอที่ผมพูดว่ามันดีนะคือฝั่งขวานะคนขวาเราขวามือเราบิดเงี้ยนะขวามือเรานะที่เรามองเลนสวนอะมันจะดีมากเลยทุกคนแต่ว่าสมมติว่าเป็นฝั่งซ้ายนะ ผมยังไม่ค่อยโอกับฝั่งซ้ายเท่าไหร่คือแบบว่ามันจะเหมือนแบบ แต่สมมติว่ามันแค่มองเอาไว้แค่มองรถมองอะไรเงี้ยไม่มีผลต่อการมองนะทุกคนไม่มีผลอะไรต่อการมองแต่มันจะเป็นเหมือนคลื่นนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าเป็นทุกชิ้นทุกอันหรือเปล่า ก็ดีนะทุกคนแต่คือไม่มีผลต่อการมองนะทั้งสองฝั่งเลย คือดีทั้งสองฝั่งอะแต่ว่าคือฝั่งซ้ายนะจะเน้นไปทางที่ว่ามันเป็นเหมือนคลื่นนิดเดียวจริงๆทุกคน คือถนนผมมองให้มันเป็นตรงๆมันจะมีเหมือนตุ่มคลื่นนิดเดียวเองแต่ว่าระยะทางระยะทางอะไรอย่างงี้ไม่มีผลนะทุกคนคือเท่ากันหมดเลยนะก็ นั่นแหละทุกคน ผมว่าก็สวยนะทุกคนเลย อ๋อเป็นไงคือรุ่นนี้ไม่มีใครขับนะทุกคนหมายถึงวัยรุ่นนะจะไม่มีใครเล่นเลยสมมติว่าผมแต่งก็แบบว่า มีคนชอบอาจจะแบบว่ามาขอรีวิวรถผมได้นะทุกคนเนี่ย ก็โอเคนะครับ มันก็ไม่ได้ดูแย่นะทรงมันโบราณหน่อยแต่ว่า มันไม่โบราณนะเพราะทุกคนแต่งคนแต่งแบบเนี่ยผมจะแต่งเหมือนแนวฟีโน่นะเพราะว่าทำตัว ไอ ไอตัวเขาเรียกอะไรนะตัวพลาสติกอะนะ มันเป็นสีดำแต่ตรงชุดตัวนั้นมันเป็นสี เดียวกับตัวรถนะคือรถสีเหลืองนะทุกคนทำมาเป็นสีเหลืองมันก็จะดูแบบยังไงไม่รู้ผมพูดไม่ถูกผมก็เลยไปทำสีดำ กันตกผมก็ทำเป็นสีดำเหมือน เอ็น แม็ก ป่ะ เออนะทุกคนก็ ไม่มีอะไรนะตรงนี้ผมก็จะทำสีดำอีกแต่มันเป็นโครเมียมอยู่ไงมันยังสวยอยู่ผมก็ไม่ทำนะคนพวกนั้น พวกโครเมียมนะจะจะยังไม่ทำนะรอให้มัน เก่าจริงๆก่อนเพราะว่าจะเอาไปหุ้ม Kevlar คาร์บอนอะไรก็ว่ากันไปนะทุกคนแต่นี่คือรถเลยคงสภาพความ ผมแกะเออก่อนแกะสติกเกอร์ออกหมดนะทุกคนเพราะว่า คือมัน จะพูดยังไง มันเก่ามากแล้วแล้วมันก็ถลอกแล้วผมสั่งสติกเกอร์มาอยู่นะทุกคนรอมาติดนะผมว่าถ้าติดมันจะดูรกไปว่าแต่ผมว่าอย่างนี้ก็ดูสวยนะทุกคนเพราะว่า มันก็ดูโล่งๆดีนะแต่ผมว่าถ้ามีสติกเกอร์เราจะบ่งบอกชื่อรุ่นรถเราได้ไงทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับไฟ่แฟ๊ด Channel ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบติดตามกันมานานๆก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ อ้อลืม ก็เดี๋ยวเราสมมติว่าสติกเกอร์มานะผมติดผมจะทิ้งไปในคลิปเลยก็ นั่นแหละครับทุกคนโอเคครับสวัสดีครับ
And how careless we could be.